สวัสดี ผู้ชมผู้ติดตามนะครับ วันนี้ผมก็มาซื้อปลาส่งลูกค้า ก็มาจอดรถที่สวนสิริกิติ์ ค่าจอดรถก็ยี่สิบบาท จอดได้ทั้งวัน ที่จอดรถก็หลักๆก็จะมีอยู่สามที่นะ ก็จะ เจเจมอ หรือว่าสวนจตุจักรเลย นี่นะ เราก็ร้านก็จะมีประจำมีร้านประจำก็จะมีอยู่หลายร้าน ที่ว่าตั้งขายประจำแต่ผมก็จะเลือกที่ถูกและดีที่สุด ลูกค้าสั่งเราก็แนะนำลูกค้า หาให้ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าโทรสั่งเอง ส่วนมากจะได้ของไม่ดี บอกตรงๆเลย ลูกค้าเคยสั่งแล้ว ร้านประจำ ให้ผมไปรับ ก็จะได้ปลาไม่ดีมา ไม่ใช่เจ้าเดียวนะ หลายเจ้าส่วนมาก ผมจะเดิน ผมจะรู้ว่าอันไหน ร้านไหนดีไม่ดี มีหลายอย่างครับ ปลาสอด ปลาอะไรที่ว่าเขาจะขายกันนะ ต่างจังหวัดที่รับไปขายต่อแล้วไปทำกำไรได้ นี่ก็จะเป็นสลายพุงชะโด ถุงใหญ่ถุงละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะเป็นพวกไม้น้ำต่างๆ ไม้ประดับตู้ปลา เป็นแพ็คใหญ่ๆก็มี เป็นถุงเล็กก็มีแล้วแต่คนจะชอบแบบไหน ดอกจอก อันนี้ก็เป็นจอกรังผึ้ง ถุงละห้าสิบบาท ถุงละยี่สิบบาท แล้วแต่ขนาดจำนวน ใครไม่มีเวลามาก็ฝากผมได้ แต่อย่าโทรสั่งเองแล้วให้ผมไปรับนะ คุณจะได้ของไม่ดี อันนี้ก็จะเขาก็จะขาย ขายเป็นถุงย่อย เราซื้อไปเลี้ยง เลี้ยงเล่นขนาดนี้กำลังดี แต่ถ้า แต่ถ้าผมมานะ ลูกค้าอยากซื้อเพิ่ม เพิ่มตังค์อีกนิดเดียว ลูกค้าได้จำนวนที่เยอะกว่า และค่าส่งค่าอะไรมันก็พอๆกัน แล้วก็จะเป็นปลาสอดปลาสวยงามปลาทองแล้วแต่ลูกค้าจะชอบ การดูปลาถ้าเราเราดูปลาไม่เป็น เอาไปปลาป่วย เราดูปลาลักษณะเลยก็ถ้าเขาแข็งแรงอ่ะ เขาออกลูกในถุง แต่มันก็ หาส่วนน้อยอ่ะเพราะว่า ปลา ส่วนมากเขา บางถุงเขาไม่ได้ใส่แม่พันธุ์ที่พร้อม พร้อมออกลูกมาไงตัวน้อยๆปลาวัยรุ่น แล้วแต่ แล้วแต่ราคาด้วย ถ้าราคา ราคาแพงๆเป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นซื้อไปมันก็ออกลูกเลยอันนี้ผมซื้อมา ได้อาทิตย์หนึ่งก็ออกลูกแล้ว ไม่ถึงอาทิตย์นี่ห้าวัน ซื้อมาถุงหนึ่งห้าวัน ปลาสอดปลาบอลลูนก็ร้านนี้ก็ขายถูกแล้วก็ปลา ไม่ได้ปลาพิการนะ ไม่ได้ปลาตกเกรดก็ ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราไปเลี้ยง เดี๋ยวก็ออกลูกเพิ่มแล้วผมซื้อร้านนี้ไม่มีตายเลยนะเพิ่งซื้อครั้งแรก เพราะว่ารู้สึกว่าเขา จะเพิ่งมาตั้ง ไม่นาน นี่ก็จะเป็นปลาหางนกยูง บางถุงเขาจะรวมผู้เมีย แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ซื้อปลาหางนกยูง เอาแต่ตัวเมีย เพราะพวกนี้เขาผสมพันธุ์มาจากในบ่ออยู่แล้ว เราเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวเขาก็ออกลูกเอง แล้วเราซื้อตัวผู้ไปก็ได้ไม่กี่ตัวเพราะตัวผู้ จำนวนต้องน้อยกว่าตัวเมีย เขาจะมีหลายหลายปลาร้านนี้ แต่ไม่มีปลากัดนะร้านนี้ปลาหางนกยูงก็ สวยๆก็มี นี่แหละถุงนี่แหละที่ออกลูกเยอะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ผมมา หรือว่าปรึกษาก่อนว่าจะซื้อไปเลี้ยงเล่น หรือซื้อไปขายผมก็จะแนะนำอีกที ถ้าซื้อไปเลี้ยงเล่น ซื้อจากผมก็ได้ แต่ถ้าซื้อไปขาย ก็จะมีการส่งสองอย่าง ผมจะส่งฝากบริษัทขนส่งหรือไปรษณีย์ ถ้าบ้านคุณอยู่ อยู่ใกล้บขส.ก็ส่งบขส.ดีกว่า เพราะต่างจังหวัดบางคนเขาอยู่ห่างจากบขส.ยี่สิบสามสิบกิโลอ่ะ อย่างนั้นส่งไปรษณีย์ดีกว่า แต่ก็ต้องดูลักษณะดูปลาด้วยว่าเราส่งปลาอะไร และอยู่จังหวัดไหน เพราะบางจังหวัดเขาจะชอบดองส่งล่าช้า อย่างหาดใหญ่นี่ล่าช้ามาก อันนี้ก็จะเป็นปลากัด นี่ร้านพี่อุ้มเขาก็เริ่มปรับดีดราคา ดีดราคามาแล้ว เพราะว่ามันหายากปลากัดถุง แต่ก่อนเขาไม่นิยมกันหรอก มันเป็นปลาที่ว่าปลาพิการปลาเอาไปให้ เป็นปลาเหยื่อ เอาไปให้ปลาพวกนักล่ากิน พวกปลามังกร ปลาออสการ์ อะไรพวกเนี้ย เอาลูกปลาพวกลูกปลาหางนกยูง ลูกปลากัดเนี่ย เอาไปให้กินทุกวันนี้ ทุกวันนี้หายาก นี่เขาก็จะมีถุงละร้อยห้าสิบ ถุงละสองร้อยใครสนใจก็แอดไลน์มาถามมาปรึกษาผมได้ ผมก็จะแนะนำลูกค้า จริงๆ ให้ข้อมูลจริงๆ ไม่ ไม่เชียร์ร้านไหนเป็นพิเศษ ร้านไหนที่ผมสั่งให้ลูกค้าก็คือร้านนั้นดี เป็นกลางครับ